สบายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่จีดก็มารับจ้างเกี่ยวข้าวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กะไฮ่นาป้าแหวนคือเก่าเด้อพี่น้อง ท่งที่ 3 ท่งสุดท้ายเลยพี่น้อง ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ทางพุ้นก็แล้ว แล้วยังบ่หลาย ยังบ่หลาย ตาถ้ำ
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้อง
มาหมด กุ้งแห้งก็มาเด้อพี่น้อง <laughs> หัวกับผู้ใส่ เพราะว่ามันบ่ได้แดดปานใดเด้อพี่น้อง เกี่ยวแต่เช้าพุ้นกับพุ้น แต่พุ้นแหละ แต่เที่ยงพุ้นแหละมาพี่น้อง เห็นเด้อ พี่น้องเอ้ย เห็นเถียงบ่ หลายคนเด้อ มื้อนี้เพิ่นจ้างหลาย เพราะว่าเพิ่นจะให้มาแล้ว ฝนตกมื้อเช้านี่ก็พี่น้องเอ้ย เบิ่งกรรมกรเฮามีจักคน มานับกรรมกรซอยกันพี่น้อง 2 4 6 8 2 4 4 6 8 10 12 14 16 17 คนเด้อพี่น้อง กรรมกร พากันมาเกี่ยวข้าวคือเก่า มาหมดครอบครัว เพราะว่าเพิ่นอยากแล้วนา เพิ่นให้ซ้ำนาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านี่ดิ อันยังตัวจูนี่กันประมาณนี้แหละ บ่เหลืองปานใดตัวนี้ ปัจจุบันนี้เกี่ยวตัวเหลืองก่อนเด้อพี่น้อง หลายคนก็แล้วไปแล้ว แล้วไปหลายคนเลยเด้อพี่น้อง หลายเจ้าละ แต่ยังเจ้าเพิ่น เพิ่นก็เกี่ยวอยากให้มาแล้วเนาะ ย่านหมู่เลาะ บ่แม่นเลาะ ว่าผิดพี่น้อง ละฮั้วนะ ละฮั้วแล้วย่านงัวย่านควายเข้ามากินเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เลยพาเกี่ยวให้มาแล้ว เพราะว่านาเพิ่นเฮ็ดหลายท่ง เพิ่นเฮ็ดสามท่ง ท่งที่ 3 คือท่งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ นาป้าแหวน โอ้ นั่งอยู่เถียงพุ้น ฮ่องเต้ เป็นฮ่องเต้ เจ้าภาพใหญ่เด้อพี่น้องอยู่เถียง ติดตามไปนำแม่จีดว่าไฮ่นี่สิแล้วบ่นี่ ก็สิบ่หลาย ไฮ่นี่ก็ยังบ่หลายพี่น้อง นาไผนามัน ถือว่ามื้อนี้สมควรกรรมกร ถ้าว่าบ่แล้วก็ยังน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าคนมันหลายมื้อนี้ เอาติดตามไปนำกันจ้า สิแล้วเลยเด้อพี่น้อง ไฮ่นี่ก็ยังเอาเหยาะเดียวนี่แหละพี่น้องเด้อ เอาคนละหน้า คนละหน้า แม่จีดก็สิถ่ายเป็นระยะระยะให้เอฟซีเบิ่งเด้อ แม่จีดก็เกี่ยวเนาะ นี่สิแล้วแล้วไฮ่นี่ เพราะว่ากรรมกรเฮาก็มีแต่ผู้ดุๆ มีแต่ผู้ไวๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่มืออาชีพ มีแต่มืออาชีพ กวาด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  คราวเดียวหนึ่งแล้วพี่น้อง เออ แล้วไปแล้วท่งนี่ ไฮ่นาโตนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปดิครับ ก็มาลงไฮ่ใหม่ได้บัดนี้ ลงให้ใหม่เด้อพี่น้องแล้วแล้วเสร็จแล้วฮอดคันนาปุ๊บ ไปไปไปติดตามไปนำกันไปลงไห้ใหม่ได้อบัดนี้ ไปเบิ่งไห้นี่เด้อพี่น้อง ไห้นั่นกับพุละของเพิ่นก็ฮอด หัวเพิ่นละพี่น้อง ว่าสีจักสมงจังสีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง ก่อนลงพุลนาพุลนากับผู้ที่เต็ม หน้าหน้าเด้อพี่น้องว่ามื้อนี้เพิ่นก็อยากให้มันแล้วซองมากกะ ยังงัวยันควายเข่าหมู่ผู้แล้วก่อนพนละหัวละแฮว นะ แล้วก็ฝนก็ตกอีกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก มื้อเช้านี่ก็ฝนตกอยากให้มันแล้วให้มันทันฟ้าทันฝนนะพี่น้อง วันนี้ก็เฮาก็ไปกินน้ำกัน กะจิเอามือจับ บ่ได้เอาขากล้องมาเด้อพี่น้อง แล้วก็สิถ่ายเป็นระยะระยะให้ FC เบิ่งให้พี่ให้น้อง ติดตามไปนำเดียวเบิ่งไปนำกัน วิถีชีวิตประจำวัน ของบ้านเฮาอาชีพของแม่จี้ก็แบบนี้แหละพี่น้อง ไปรับจ้างเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหาอยู่หากินแต่ละมื้อแต่ละวัน ก็คอยเป็นคอยไปนะพี่น้อง ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เย็นบ่น้ำมากุ้ง เสร็จแล้วสองไอ้น้องอยู่แจ้ง ท้าวตาถามกับเบาเม่น แล้วมารับจ้างนำกันเด้อพี่น้อง ขี้เมฆท้องฟ้า ตั้งโงนครึมๆไปสิแหละคือฝนสิตกเนี่ย เอ้าฝนสิตกเอ้าฝนสิตก เอ้าอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ตกมื้อนี้ แดดแน่เอ้าแน่บดแน่เดียวนี่ บ่แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นถือว่าเสร็จเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือหน้าป้า มืออาชีพทั้งนั้นเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวนี่บ่แม่นมือสมัครเล่นเด้อนี่ แต่มืออาชีพ วันหนึ่ง100 กว่าบาท100 กว่าๆหน่อยหนึ่ง แต่ไปพุ่นแหละ
โอ้ยพุทโธธรรมโม
ฮอดพุ่นกับพอดีแล้ว ตัวที่ว่ามันสุกเนาะตัวที่ยังเขียวก็สิคอยเล็ม คอยเล็มคอยเกี่ยวไปบัดนี้เอา แต่คอยตะควรเลยพี่น้อง นี่ ฮอดหัวนั่นเด้อแดนเพิ่นให้เด้เป็นหัวอยู่เป็นเขตแดน เขตแดนเพิ่นอยู่หัวพี่น้อง อ่ะติดตามไปอีก พี่น้อง ไวบ่พี่น้อง ไฮ่สิแล้วแล้วนี่ สิฮอดแคมฮั้วแล้วเด้อจ้า นี่ ลมกันเกี่ยวไปนำ เกี่ยวข้าวไปนำ ลมกันไปนำเด้อพี่น้อง มันก็บ่เมื่อย สิเสร็จแล้ว ฮอดคันนาแล้วพี่น้อง นี่เด้ ยังน้อยหนึ่ง
โอ้ย เว้าแล้วก็ง่ายๆ หนึ่งนะ มันอยากไปอยู่ มันอยากให้น้องมัน
เป็นไรเตอ
เขาบ่ได้ลุงเลย
บ่ได้แดดอย่างขาย
รถเจ้าลุง
มือว่างใช้ขานี่ปั๊บปั๊บปั๊บมือ
เขาแหกวนแล้ว เอ้ย บ่ทันมวย บ่ทันเขาละมวยเจ้า ล้มเลิก ล้มเลิก
เขาบ่สมเจ้าซ้ำ
มวยเจ้าบ่คือมวยเขา
เขาบ่สมเจ้าซ้ำ บอกความจริง
แล้วเด้อพี่เจ้า ไฮ่นี่ก็แล้วแล้ว ฮอดคุ้งฮั้วปั๊บพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย กุ้งแห้งแดดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยังกอนี่ เอาหมดซะ แล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ตอนแรกแดด
แดดเด้อพี่น้อง แดดออก ยังอีกสามไฮ่เด้อพี่น้อง สามไฮ่ขึ้นไปนี่ เดี๋ยวอีกสามไฮ่ก็พอดีขึ้นงาน พอดีเลิก ติดตามไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเลยแล้วไว เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ยังสองไฮ่บ่แล้วซ้ำ แล้วก็ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ ไฮ่อีกสี่ไฮ่มื้ออื่นนะพี่น้อง ถึงโมงถึงเวลาเขาก็เลิกเมือแล้ว กรรมกรก็ ยังสร้างส้นเบื้องนั่น มื้ออื่นก็ส้นเบื้องนั่น ก็ถือแต่สิแล้วแล้วพี่น้อง ยังแต่โตบ่สุก แบบโตยังเขียวอยู่ กรรมกรเพิ่นก็หลั่งเมือแล้ว ฮอดโมงฮอดเวลาแล้วเนาะ ฮอดโมงขึ้น พากันเมือแล้ว เมือแล้วเด้อจ้า บัดนี้พากันขึ้นเถียงเด้อพี่น้อง ฮอดโมงเมือแล้ว นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว 5 โมงขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ
อีนะว่าจะเซ็ตคำเด้อ
อันนั้นเจ้าหนึ่งเด้อพี่น้อง พุ้นนะเจ้าหนึ่ง ยังบ่ได้แล้วเจ้านะ เจ้า
เที่ยวตัวนี้เขาให้ 100,000
เออ เขาลงแต่ 1 โมงครึ่งพุ้นเนาะ 4 โมงครึ่งเขาขึ้น
เจ้าหนึ่งเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย